ดิว อริสรา ตอบกลับทันที เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถ ที่หลายคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีค่ะสำหรับสาวดิว อริสรา ภรรยาสุดที่รักของเซบาสเตียน และสาวดิว อริสรา เรียกได้ว่ากำลังเป็นคุณแม่ป้ายแดง และทุ่มเทเพื่อลูกจริงๆค่ะ เมื่อคุณแม่ดิวได้เขียนข้อความซื้อนมให้หลาน One Day in Singapore พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นเมื่อน้ำนมยังไม่มา และเผยเรื่องราวเมื่อโมขึ้นเครื่องบินไปประเทศสิงคโปร์เพื่อซื้อนมให้น้องไซรัส หลานชาย แม่ดิวได้เผยคลิปที่ให้น้องสาวบินไปสิงคโปร์เพื่อซื้อนมให้น้องไซรัส เนื่องจากนมคุณแม่ยังไม่มา แต่งานนี้พบว่ามีชาวเน็ตรายหนึ่งตำหนิวิจารณ์แรงว่านมก็ต้องบินมาซื้อสิงคโปร์เนอะ ความเวอร์นี้ และน้องสาวของดิวได้ตอบกลับไปว่าไม่เวอร์ค่ะ สะดวกค่ะ งานนี้แม่ดิวก็ได้โพสต์ภาพนี้ลง เฟซบุ๊ก พร้อมฟาดความในใจเบาๆว่าก็สะดวกแบบนี้ตอบแทนเหมือนรู้ใจ